น้องมันม่วงเดินทางมาถึง EP ที่ 4 แล้วนะครับผม EP นี้เนี่ยเป็นการลงทุนที่ทำให้มันเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมได้ทำการใส่ล้อเป็นขอบ 12 เข้าไปนะครับผมโดยที่ไม่ได้ไปแปลงอะไรกับรถให้มันวุ่นวายมากมายนะครับคันนี้ผมเลือกล้อนะครับที่เป็นล้อ marus นะครับ W126 นะซึ่งล้อชุดนี้มันเป็นล้อของผมอยู่แล้วผมมีอยู่แล้วชุดหนึ่งพอดีเราได้ทำการแปลงแบบล้อไม่ยื่นนะครับคือใช้ล้อที่เป็นฮับหลังอ่ะแบบถอดเปลี่ยนได้นะครับผมล้อที่จะใส่ในพวกตระกูลเวสป้านะครับมันจะมีล้อที่ถอดฮับหลังได้กับไม่ได้นะแต่ล้อ marus เนี่ยมันจะเป็นล้อที่ถอดฮับหลังออกได้นะครับคือมันสามารถใส่ใน GTS Sprint อะไรอย่างเงี้ยรวมถึงมาใส่ในตัว body เล็กได้เช่นเดียวกันนะครับคือการเปลี่ยนกะลาล้อหลังนะครับเป็นกะลาสำหรับล้อขอบ 10 นิ้วนะครับผมพอใส่ออกมาแล้วก็เป็นทรงแบบนี้นะครับผมส่วนตัวกะลานี้นะครับผมทางร้าน ttscooterservice ก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกันนะครับใครจะซื้อกลับไปใส่เองหรือว่าจะมาให้เราติดตั้งให้เนี่ยก็ยินดีนะครับผมติดต่อเข้ามาได้นะครับ ttscooterservice มาดูต่อไปว่า EP หน้าน้องมันม่วงจะทำอะไรต่อไปครับ